ช่วงอาชีพนี้มีฮาตอนวันของอาคม
อ่าอ่ะเมย์เอ้ย
คะ
นี่โบชัวนะของใหม่
ค่ะ
สาม ดี ลวดลายธรรมชาติมาใหม่ เดี๋ยวไว้ให้ลูกค้าเขาดูด้วยเป็นไงวันนี้ลูกค้าเยอะไหม
ได้ค่ะ ก็เยอะอยู่นะคะผู้จัดการ
อ๋อเข้าร้านเราเยอะเลยเหรอ
เดินผ่านไปเนี่ยค่ะ
เฮ้ย
เดินผ่านไปแล้วก็ถอยเข้าร้านไงคะ
<laughs> ไม่ธรรมดาเมย์เดี๋ยวนี้เอาใหญ่แล้วนะ
หน่อยค่ะ
เออเอาพี่คอมสวัสดี
เออหวัดดี
สวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีเอ
เฮ้ยนุ้ยนุ้ยสวัสดี
อ ทำอะไรอยู่พี่
ดูคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตไหน
นี่
จะบ้าเหรอนี่เขียนว่าคอนกรีต
อุ้ยตายเกือบจองบัตรแล้วกู
แม่
ค่ะ
อธิบายให้นครฟังดิ
นี่ค่ะนะ
อ่า
คอนกรีตเดคคอร์ไทยแลนด์เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งคอนกรีตและฝึกอบรมอาชีพใหม่ที่คนไทยต้องรู้จักค่ะนะ
รู้ยังรู้ยัง เออเอาไว้ดูเนี่ยนี่แบบใหม่มีเดี๋ยวดูได้แต่วันนี้อย่าเพิ่งรีบกลับกันนะมีไปไหนกันวะเนี่ย
ใช่ไหม เอาทำไม
มีอะไรปะเนี่ย
มีอะไร
มีอะไรอ่ะ
วันนี้มีหมอนวดมาที่ร้าน
วะนุ้ย
เฮ้ย
พามานวดที่ร้าน
เฮ้ย
เออจริง
เดลิเวอรี่เลยเหรอวะเดี๋ยวนี้
เออ
ตั้งแต่เองไปเรียนพยาที่เองติดอกติดใจกันใหญ่แล้วนะนุ้ย
นี่พูดไปตั๊กมันคน
อะ เออเองเดี๋ยวนี้นี่พลิ้วแล้วนะ
ถึงขนาดเปิดไว้กินเองเลยเหรอ
พิว
เหรอ
นี่ไม่ใช่แล้วเข้าใจผิดแล้วพี่เบิร์ดไอ้ตั๊กปะโถไม่ใช่หมอนวดอย่างว่านี่หมอนวดแผนโบราณนะชอบเปล่านวด
ชอบสิ
เดี๋ยวนี่จัดการให้เลย
จริงวะเนี่ย
จริงดิชอบนวดปะล่ะปวดตรงไหนพี่เคยนวดนะ
เออ
ตอนนั้นเห็นไหมผมคอผมจะงึกงักงึกงักที่อำเล่นกันเห็นไหมทุกห้านาทีจะงึกงักงึกงักแล้วเนี่ยได้น้องเขามานวดเนี่ย
หายเลยเหรอ
งึกงักทุกนาทีเลยตอนเนี้ย จะไปเล่นหนังอินเดียอยู่แล้ว
พามาดูตัวก่อนได้ปะดูตัวกันก่อนใช่ใช่ใช่เออเออเออ
ให้ดู ก็เมื่อกี้โทรเข้าไปแล้ว เอ๊ะเขาน่าจะปล่อยออกมาแล้ว
โทรตามมาก่อน
ฮัลโหล ออกมายังครับอ๋อออกมาแล้วนะ ได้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 เข้ามาเลยเข้ามาเลยรออยู่ครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดไม่สวยก็
คุณวิเชียร
มาแล้ว
ส่งกลับไปเลย
ใช่ไหมคะ
พี่มานวดใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ หนูแย้ค่ะ จากวัดโพไซดอนค่ะ
วัด วัดไซวัดไซเฉยๆ
วัดไซ
โอ้นี่อุปกรณ์มาครบเลยนะ
มาครบแล้วค่ะ
บอลบอลบอล
บอลไหนนุ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ใจเย็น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 
เดี๋ยว
เออ
ใจเย็นเย็น
เฮ้ยพังหมดแล้ว
อย่าล้นดิหู
มึงเนี่ยเวลาจะไปอะไรเรียกแต่คนสนิทมึงอะ เขาก็เลิกแล้วมึงก็ไปพาเขาเสียคน
อะไรฮะ
มึงอะ
มันจะพากูเสีย
เอาพี่เขาดีแล้ว
โอเคห้าสี่สามสองคัดออกได้เออหยอกหยอกหยอก
นุ้ยนุ้ยนุ้ย เออ
นุ้ยนุ้ยนุ้ย
อะไรกัน
ขอแซงคิวก่อนได้ป่าวะ
แซงคิวได้ยังไงเรา
เฮ้ยนะ
มึงอายุเท่าไหร่มึงเด็กกับเพื่อนนี่นครก่อน
เออเออ
นครพี่เบิร์ดแล้วมึงทีหลังเลย
ได้ได้ได้พูดแล้วนะ
เออเออเออ
เฮ้ยแก่ๆไม่มีเหรอวะ
ทำไมอะ เขามีแต่ชอบวัยรุ่นวัยรุ่น
พวกวัยรุ่นเคลียร์ยาก
เหรอเอาแก่ๆเหรอ
เออ
เอาแบบต่อผมได้ไหม
ไอ้นุ้ย
แต่งหน้าจัดๆไหมอ่ะเหมือนตัวโกงของจีนอะไรวะพี่
ก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวโทรไปหาแจ๊ดให้แจ๊ดส่งมา
เออ
อะไรเนี่ยอะไรอะไร
ลองจับดูก่อน
เฮ้ยมาลองได้ยังไงถ้านวดก็นวดกันเลย
เอาว่างานดีหรือเปล่าไง
เฮ้ยไม่ต้องลองไม่ต้องไปลองไม่ต้องลองนู่นก่อนนะคอมเขารออยู่
ก่อนสิคะ
มาก่อนเลย
คุณน้าเชิญนะคะสวัสดีค่ะ
มึงนี่กินอะไรเผ็ดมาซีดซาดซีดซาดอยู่เนี่ย นะโอเค
เอาทรงอะไรดีคะ
หนู
ค่ะ
ทำพิเศษไหมลูก
ทำทำพิเศษ
จ้ะ
ก็หนูก็มีทำพิเศษบ้างนะคะ
ทำกี่อย่างก็บอกเข้าไป
น้าให้สองพันไปกับน้าไหม
โอ๊ย น้าพูดเรื่องอะไรคะเนี่ยน่าเกลียด
ให้ห้าพัน
น้าหนูเป็นหมอนวดหนูมีครูนะคะ
น้าให้หมื่นหนึ่งเลยทั้งมึงทั้งครูอ่ะหมด
ครูครับครู
กุญแจรถอยู่ไหนคะน้า
อย่างนี้คุยกันนานงั้นลงมือตรงนี้เลยลูก
เดี๋ยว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 ขอนวดตรงนี้ก่อนละกัน
ได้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 โนโนโนมีผัวยังลูก
ไม่มีใครเขามีกันผู้ชายสักตัวยังหาไม่ได้เลย
เจ๋งวะลูก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กดเส้นกดเส้น
คุณน้าหนักเบาบอกได้นะคะ
ได้จ้ะ
โอ้ย คือ หมอที่นี่เชยว่ะ
ทำไมอ่ะ
ยังใช้อย่างนี้กดอยู่เลยอ่ะ
ไม้กดเอาทุกทีใช้อะไรกด
นะคะ
หนูไม่ซื้อแบบรุ่นใหม่อ่ะ ที่ใส่ถ่านนะเปิดสวิตช์แล้วมันหมุนเอง
อ๋อหนูลองใช้กับตัวเองแล้วมันไม่ค่อยฟินนะคะ
อ๋อยิ่งกว่ากูอีก
ขออนุญาตเปิดประตูบนนะคะ
ประตูลมประตูลม
ไม้หนูเหม็นมากเลยนะ
หมอไม่ถามไม่ถามลูกค้าสักคำ
หายใจโล่งดีจังเลย
สบายใช่ไหมคะ
สบายจ้ะ
โอ้ไปเมาจากไหนแป้เลย
โอ้ยไอ้บอล มึงมึงพาใครมาเนี่ย มึงเรียกใครเอ
เอ้า ถามได้
โอ้โหเมาเลย มึง
ทำไม
มึงกล้าพูดอย่างนี้กับกูได้ไง
พี่ซื้อเวลาน้องมาแล้วอ่ะจะขัดขืนดิ
อย่าพี่โอ้ยหัวมุดเลยเหรอ พี่ พี่ใจเย็นพี่โอ้ยโอ้ย พี่ โอ้ย พี่จ๋าพี่
ให้บอก
พี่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 อย่าพี่อย่า
หนูไม่ได้กลับบ้านมาจริงๆนะกางเกงในตัวเดิม วันนอนเกงในเมื่อวาน เกงในหมดจริงๆจริงๆห้าวัน
ทำอะไรในร้านผมเนี่ยคุณมาทำอะไรนี่เพื่อนคุณเมามากอะเนี่ย งั้นเอาเอา
ผมไม่ได้เมามากผมเมาแค่นี้พี่
พี่แจ๊แล้วหนูล่ะคะ เบอร์ที่ขอหนูไปอย่าลืมโทรมานะคะ
โอ้ยไอ้
มึงอย่ามาเยอะกับกูเลยนะ
เอ้าไหนบอกไม่มีผัวไง
อันนี้ไม่ใช่ผัวโดเมื่อคืนอ่ะใช่ตอนนี้ไม่ใช่หนูออกเวรแล้ว เนี่ยหนูทำงานอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยคุณไม่ใช่หัวเข่าลูก
เข่าอยู่ข้างล่าง
ขอโทษค่ะขอโทษ
จ้าจ้าจ้า
นี่ใครมึงคบชู้อ่ะ
โอ้ยมึงไม่เห็นกูทำงานอยู่หรือไงเนี่ย มึงดูเนี่ยกูแต่งตัวอย่างเงี้ย
มันด่ามันกูเป็นผัวมันจริง
ๆเล่นเต็มที่สมบทบาท
มึงชอบกูทำไมมึงไม่กลับบ้านมึงไปลากนี่มาทำไม ฮะ
หนูทำงานก่อนทำงานก่อนค่อยๆคุยกันนุ่นเขาปวดเท้าเนี่ยปวดเท้าลูก กดให้เขาเออ
ปวดตรงไหนไหมคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่ โอ๊ยโอ๊ยพี่
เฮ้ยไอ้น้องมันทำอะไรหลังอ่ะไอ้หนูทำอะไรเอามา
ถอนขนหน้าแข้งครับ
มึงนี่ฟิตปะนิดปะเนี่ยชอบเหรอผู้หญิงหน้าตาคล้ายๆอรชรมึงชอบไงเนี่ย มึงชอบแนวนี้เหรอ
ถอนขนหน้าแข้งเขาครับ
เออ
นี่มึงจะกลับกี่โมงนะฮะ
มึงมาตามกูอย่างนี้แล้วมึงมากับผู้หญิงคนอื่นอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยกูนี่ไม่ได้อยากไป ไอ้แจ๊ดมันชวน
มึงพาเพื่อนมึงออกไปจากชีวิตมึงเดี๋ยวนี้เลยนะออกไปจากชีวิตกูด้วย
พี่พี่มีชู้กับเมียผมเหรอ
ใคร
นี่เมียผม
ลูกค้าดิลูกค้าบอกเขาที่
นี่ลูกค้า
เออ
นี่ลูกค้ากูมึงเกี่ยวอะไรด้วย
ลูกค้าอะไร
ก็ลูกค้ากูทำงานกูได้เงินจากเขาอะ
เอาพี่ให้เงินเมียผมด้วย
เอาก็ให้ดิวะเขานวดอ่ะ เอาอีกครึ่งมาครึ่งหน้าบ้าเปล่าเออ
เอางี้ไอ้แจ๊ดลักษณะกูจะเคลียร์กับเมียกูไม่ได้มึงไปเคลียร์กับเมีย
เฮ้ยกูเคลียร์ให้สบายมาก
ไอ้แจ๊ดมึงนี่ตลอดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวให้เคลียร์ เฮ้ยพี่ มาถึงแถวนี้เลยเนี่ย
เออน้ากลับบ้านก่อนดีกว่า
มาแถวนี้เลยนะพี่ โอ้นี่ผมจำได้เลยพี่ปกติเมืองกาญยังไปอยู่ไหม
ไม่ได้ไปแล้วลูก
อ๋อ แล้วมีผ่านๆไปแถวนั้นไม่ได้แวะไปเลยพี่
ก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่หรอกลูก
เด็กมันถามหาเยอะ
ใครถามหานักหนา
คนเก่าไอ้ชื่อเลชื่ออะไรอะ นะ
รู้เยอะด้วยไอ้นาย
ว่าไงมีจะกลับไหม
กูกลับแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ลูกค้ากูยังไม่เสร็จ
จะกลับไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะกลับไหม
มันทำผู้หญิงเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยช่วยด้วยค่ะ
อย่ารังแกผู้หญิงเว้ยเฮ้ย
อะไร
เขาคือเพศแม่นะเว้ยขอร้องอย่า
จะกลับหรือไม่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
จะกลับไหมน้องมานี่ดีกว่าน้อง
น้
น้องมาหาพี่ดีกว่า เจ็บบ้างไหมครับเนี่ยน้อง
เมียกูเมียกู เมียกู
ในสคริปต์ไม่ใช่อย่างนี้อะ
เล่นได้เล่นได้ลูกเล่นได้
ไม่หยุดใช่ไหม
เขาทะเลาะกันอยู่
ฮะไม่อยู่กันใช่ไหม
อ่า
ทุกคนเลยใช่ไหม
อ่า
ฮะ เหงาไหมพี่